สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ พบกับอออั๋นเนี่ยแล้วครับนี่ฮะมีรายการแบ่งปันเช่นเคยนะครับ นี่ วันนี้ก็หลายรายการนะครับ หลายรายการนะฮะเดี๋ยวจะไปแบบไวๆเลยนะครับ เรามาชมรุ่นแรกดีกว่าอ่านี่ครับเหรียญทรงจำปีครับทรงจำปีก็เป็นท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้วครับ นี่ จะเป็นรุ่นอะไรมาชมกันครับ นี่โอ้โห ลงยาด้วย นี่นะครับดูครับหน้ากล่องฮะ รวยบันดาลทรัพย์นะครับ จะเป็น เหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับทรงจำปีนะครับเหรียญนี้รุ่นนี้นะครับ บอกเลยฮะว่าเป็นรุ่นแรกนะครับของวัดตะโกนะฮะนี่ รุ่นแรกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ จะเป็นเนื้อสตะลงยาฟ้านะครับโอ้โหสวยจริงฮะ นี่ฮะ ดูใกล้ๆครับ นี่ ชมด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นเนื้อสตะสีทองทองนะครับ เรามาชมเลขนะฮะเลขจะเป็นเลขอะไรหูเลขสามหลัก ดู หนึ่งสี่เก้านะครับนี่ หนึ่งสี่เก้านะครับนี่ฮะโอ้โหสวยจริงอยู่ในซีนอยู่เลย นี่ฮะ ก็ท่านใดอยากได้ก็แคปมาเลยครับนี่ท้าวเวสสุวรรณนะครับวัดตะกูรุ่นแรก ต่อไปครับ เอาเหรียญอะไรดีรุ่นอะไรดีอ่า รุ่นนี้ดีกว่าอยู่ใกล้ โอ้อันนี้น่าจะเป็นโค้ดนะครับเลขโค้ดสามสี่หนึ่งเก้านะครับนี่ฮะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรวยคุณทองนะครับนี่โอ้โหดูดิสวยจริง อ่ะเราเอาออกมาให้ชมนะครับนี่ครับรวยคูณทองนะครับ ปีห้าแปด อ่ะโอ้ยออกยาก นี่นะครับ เหรียญนี้ฝังตะกรุดหรือเปล่าเนี่ยจำไม่ได้ โอ้ฝังตะกรุดนี่ตะกรุดเงินครับนี่ นี่ครับเลขก็เลขตามหน้ากล่องนะครับสามสี่หนึ่งเก้านะครับนี่ ตะกรุดเงินนะครับ ดูฮะดูด้านหน้าโอ้โหสวยจริงคมชัดมากเนี่ย นี่ฮะ โอ้โหโค้ดก็มีครับนี่ฮะ ราคาไม่แรงครับไม่ถึงพันครับองค์นี้ฮะได้ตะกรุดเงินด้วยนะครับรวยคุณทองปีห้าแปดท่านใดอยากได้แคปมาเลยครับนี่ ไปแบบไวๆนะครับ ไปแบบไวๆอ่าอันนี้ดีกว่านี่เลี่ยมทองดูครับ เลี่ยมทองครับ เสาห้ารวยพญาไก่ครับเนื้อเงินลงยาแดงนะครับเลี่ยมทองเก้าสิบนะครับนี่ โอ้โหเรามาดูที่ห่วงอ่ะ ห่วงห่วง ห่วงจะตอกเปอร์เซ็นต์กับตอก อ่ะอยู่ไหนล่ะ นี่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  ตอกเปอร์เซ็นต์ทองนะครับ นี่อันนี้จะตอกเปอร์เซ็นต์ทองแล้วก็ มีตราของห้างด้วยนะครับนี่ฮะ ตราของห้างด้วยนะครับทองเก้าสิบนะครับ เนื้อเงินลงยาแดงครับ นี่ฮะโอ้โหสวยจริงๆครับเสาห้ารวยพญาไก่ปีหกสิบนะครับนี่ เหลี่ยมทองเก้าสิบพร้อมขึ้นคอ โค้ดเลขอาจจะไม่เห็นครับแต่ผมจำได้ครับ อันนี้จะเป็นเลขสามหลักห้าสองหนึ่งนะครับนี่ฮะห้าสองหนึ่งดูครับ ทองเก้าสิบนะครับทองแท้ครับจากร้านทองนะฮะมีตราตอกนะครับแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเสาห้ารวยพญาไก่เนื้อเงินลงยาแดงเลี่ยมทองเก้าสิบครับผมนี่ ท่านใดอยากได้แคปไปเลยครับโอ้โหสวยด้วย เนี่ยพร้อมขึ้นคอเลยนะฮะ นี่ดูดิสวยนะครับอ่าต่อมา หูเลขสามหลักสามหลัก นี่อ่าดูหน้ากล่องก่อนนะครับ รวยมหาเศรษฐีนะครับปีห้าเจ็ดห่วงเชื่อมนะครับนี่ หลายคนถามหานะฮะวันนี้ก็จัดมาเลยนี่นะครับ สองเหรียญสองเหรียญนะฮะ เหรียญนิยมด้วยนะครับ เนื้อทองไม่ต้องห่วงฮะทองคำลงยาแดงเป็นแสนครับรุ่นนี้ครับ ถ้าเงินหน้าทองก็สี่หมื่นกว่าบาทครับเกือบห้าหมื่นฮะ ดูฮะนี่ อันนี้จะเป็นเนื้อสัตตะนะครับเนื้อสัตตะนะฮะ โอ้โหดูฮะห่วงเชื่อมห่วงตรงนี้ฮะที่เขาเอามันเชื่อมเนี่ย จะเป็นมวลสารนะครับเขาทำห่วงก่อนอ่าเอามวลสารมารวมรวมรวมหลอมรวมแล้วก็ทำห่วงนะฮะแล้วก็ค่อยมาเชื่อมติดอีกทีนึงนะครับตรงนี้ฮะมวลสารเยอะครับเนี่ยสองตรงเนี้ย มวลสารเยอะเลยนะครับเนื้อสัตตะก็สร้างอยู่อ่า สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับนี่ฮะสร้างน้อยจริงๆครับ นิยมแน่นอนฮะ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับโอ้โหถือว่าถูกมากอ่ะไม่เป็นไรครับนำมาแบ่งปันครับผม อ่าเลขอะไรบ้างลืมดู เฮ้ยโอ้นึกว่าตองแปด แปดสี่แปด เจ็ดสามห้าโอ้โหเลขสามหลักทั้งสองเหรียญครับผม นี่ สวยจริงครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมทีละเหรียญ ดูดิ ดูหน้าตาของท่านนี่ดูจมูกนะครับนี่ อันนี้ตรงห่วงเชื่อมนะครับ สวยนะฮะ บอกเลยรับประกันสวยครับผม นี่สี่แปดสี่เหรียญนี้ครับผมนี่ ท่านใดอยากได้เหรียญนี้ก็แคปไปเลยครับเลขสวยด้วยโอ้โหเหรียญสวยจมูกคมชัดนะครับแคปไปเลยครับ สี่แปดสี่ อ่า ต่อมานะครับ สามเจ็ดสี่ สามเจ็ดห้าอ่ะสามเจ็ดห้านะครับ โอ้โหเหรียญนี้ นี่ สวยนะครับสวยไม่แพ้กันเลยนะฮะ สามเจ็ดห้าครับผม นี่ฮะ โอเค นะครับ รวยมหาเศรษฐีปีห้าเจ็ดแท้ทันนิยมแน่นอนครับท่านใดอยากได้เหรียญนี้แคปไปเลยนะฮะนี่ โอ้โหวันนี้ ไปแบบไวๆครับมีเยอะฮะหลายรุ่นนะครับ มาแบ่งปันนะครับแบบราคาไม่แพงนะฮะ รวยมหาเศรษฐีก็ สองพัน กว่าบาทครับผม นี่อันนี้ไม่ถึงพันเนี่ย อันนี้ก็ไม่ถึงพัน เนี่ยไม่ถึงพันเลยครับ นี่ ส่วนอันนี้ เป็นหมื่นแน่นอนครับเหรียญเปล่าก็เกือบหมื่นแล้วฮะทองอีกครับทองเก้าสิบล้านทองอีก ดูดิสวยจริงครับ โอ้โห สวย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 นี่ เหรียญรูปไข่ก็สวยเนี่ย นี่ฮะ แล้วก็รุ่นแรกอีกต่างหากเนี่ยท้าวเวสสุวรรณเนี่ย โอเคครับ นี่ก็จะขึ้นไลน์เบอร์โทรไว้ให้นะครับแล้วก็มีเพจด้วยท่านใดอยากได้ inbox เข้ามาครับผม inbox เข้ามาเลยนะฮะก็มาสอบถามนะครับทักทายกันได้โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ